มาแล้วกับ โฮมออฟฟิศ เดอะไพรด์ พัฒนาการ สามสิบ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ต่อยอดทุกความสำเร็จให้โลกของธุรกิจประสานไปกับการใช้ชีวิตส่วนตัวในสไตล์ modern luxury สะท้อนรสนิยมแห่งงอความภาคภูมิใจให้คุณได้ไอเดียธุรกิจเป็นจริงได้ที่นี่ พร้อมนำนวัตกรรมใหม่ Solar Rooftop มาใช้บนทำเลศักยภาพเชื่อมต่อศูนย์กลางย่านธุรกิจ ซี บี ดี ทองหล่อ เอกมัยเพียงอึดใจตั้งอยู่ซอยพัฒนาการ สามสิบ แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพเนื้อที่ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ตารางวาพื้นที่ใช้สอย สามร้อยสิบ ตารางเมตร หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร ขนาด สอง ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ให้คุณสร้างและตอบโจทย์ธุรกิจและการใช้ชีวิตที่คุณรักในแบบตัวคุณเองบนทำเลสวนหลวงในราคาเพียง สิบห้าจุดเก้า ล้านบาท ที่จอดรถและอื่นๆอีกมากมาย ใกล้บริษัทโคตรคูล สนใจสอบถาม